ค่ะ ทีนี้เรื่องของพี่น้องแรงงานขอสักนิดนะคะ ดิฉันเองก็ถือว่าตัวเองนั้นก็ยังขายแรงงานอยู่เพราะยังทำงานอยู่ นะคะ เขาบอกว่า รัฐมนตรี นะคะที่ดูแลกระทรวงแรงงานบอกว่า ข้อเรียกร้องเนี่ยบางครั้งก็จะต้องสร้างสมดุลกันทั้งสองฝ่าย ช่วงสองปีที่ผ่านมานายจ้างบาดเจ็บเท่าไหร่เจ็บจนไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาประคอง ถ้าจะขึ้นเงินเดือนจริงๆ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะไหวหรือไม่ประธานโทษนะคะสุชาติ ตอนที่พรรคพลังประชารัฐพรรคที่คุณสังกัดอยู่เนี่ยหาเสียงตอนนั้นคุณยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยไอ้ตอนนั้นคุณยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแรงงาน สิ่งที่เขาเรียกร้องคือสิ่งที่พวกคุณเนี่ยหาเสียงเอาไว้ค่ะ แล้ววันนี้มาพูดอะไร คุณเป็นรัฐบาลมากี่ปีถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณก็ให้ ตอนนั้นมันยังไม่เกิดวิกฤตหาอะไรเลย ค่าแรงสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทอะขี้โกงเขาไม่ได้ให้เขาเลย แล้ววันนี้มาบอกว่ามันก็ต้องดูสมดุลทั้งสองอย่างวันนี้ใช่มันต้องดูเพราะนายจ้างเองก็เดือดร้อนแต่ถามว่าแล้วนโยบายที่ใช้หาเสียงจนกระทั่งตัวเองเนี่ยนะได้รับเลือก ทำไมไม่ทำ ก็ปล่อยมาจนกระทั่งตอนนี้คือถ้าตอนนั้นเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฟอร์มรัฐบาลเสร็จอะไรเสร็จคุณก็จัดการขึ้นค่าแรงให้เขาเลยสิ คุณไม่ขึ้น ที่เขามาทวงเนี่ยเขามาทวงค่าแรงที่คุณบอกว่าจะให้ นะ บอกว่าเพราะต้องเอาค่าแรงขั้นต่ำค่าครองชีพภาวะเงินเฟ้อเนี่ยนะมาเป็นตัวอย่าง ในการพิจารณาประกอบกัน แล้วทำไมไม่ทำล่ะฮะ ไปทำอะไรกันอยู่ ถ้าไม่ถึงวันแรงงานนี่ไม่ขยับเหรอฮะ ก่อนหน้านั้นทำอะไรค่าแรงที่บอกจะให้เขาสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท เขาถามถึงตรงนี้ แต่นี่มาพูดเหมือนกับแบบว่าหูเขามาเรียกร้องค่าแรงตอนนี้นายจ้างก็จะตายหาเข้าใจ แต่เป็นคนเสนอให้เขาเองแล้วไม่ทำให้เขา ผ่านมาจนเกิดวิกฤตจนมีโควิดมีอะไรเนี่ยอันนี้ก็ก็ก็เลยไม่ได้ไงแต่เขาก็ต้องทวงอะเพราะสัญญาว่าจะให้เขา น้ำมันก็ขึ้นราคา นะคะข้าวของแพงทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟมึงขึ้นค่าไฟเนี่ยหน่วยละสี่บาท ดิฉันบอกว่าถ้าใครที่นะคะต้องใช้ไฟฟ้า ก็ปรากฏว่ามีเงินก็ต้องไปจ่ายค่าไฟอ่ะไม่มีเงินแดกข้าวแล้วค่ะ นะ บอกว่าอันนี้เป็นมาตรฐานทั่วโลกเขาใช้สูตรนี้กันหมดเข้าใจ แล้วสูตรนี้ทำไมไม่ใช้ มาพูดอะไรตอนวันแรงงานก่อนหน้านั้นทำไมไม่ทำ นี่แหละค่ะคือพูดพูดไปก็คือมันแก้ตัวมันไม่รับผิดชอบ นะคะทีนี้คำว่า อะไรนะคะ คำว่านายจ้างก็ก็ปานตายเนี่ยดิฉันก็รู้ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะมันยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยคุณก็ไม่ทำไงเข้ามาทวงตรงนี้ นะคะ แม้กระทั่งชุดตรวจอะไรนะ เอ ที เค ที่ใช้ตรวจโควิดยังขึ้นเลยค่ะ นะคะนอกจากกูจะต้องซื้อตรวจเองแล้วเนี่ยนะคะกูยังต้องซื้อราคาแพงขึ้น เนื้อสัตว์ก็ขึ้นผักเผือกขึ้นหมด ไม่ขึ้นอย่างเดียวคือค่าแรง เมื่อไหร่จะขึ้น อ่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆคะคือถ้าบ่นทั้งคืนนี่ก็บ่นไม่หยุดนะคะ ก็ฝากยาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีนะคะเพื่อนๆคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจ นะคะเบาหวานความดัน ไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงนะคะหรือมีอาการเส้นยืดเส้นตึง ใครที่ป่วยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะเกาต์รูมาตอยด์ไทรอยด์ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะคะดิฉันจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ในเคสหนึ่งที่ ดิฉันพูดไปเนี่ยนะคะแล้วก็ คือจริงๆ เคสเนี่ยดิฉันบอกเลยนะคะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คือคือไม่คิดว่ามันจะเขาจะดีขนาดนี้นะคะ กรณีของคนที่ป่วยเป็นเบาหวาน แล้วก็มีภาวะของ ริดสีดวง โหลองนึกภาพนะคะถ้าใครเป็นจะรู้ การเป็นเบาหวานแล้วมีแผลเนี่ย แล้วมันไปเป็นแผลในจุดที่ซ่อนเร้นแล้วทุกทุกทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำไปขับถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเลือดเนี่ยไหลจนเพลีย ปรึกษาเรามาแบบนี้ นะคะดิฉันก็เลยบอกว่าคุณกิน เอ็น ดี เลย คือคือเขาจะกินคือเขาต้องการ เอ็น ดี เพื่อที่จะไปกินเกี่ยวกับเบาหวานแต่ก็เล่าอาการนี้ให้ดิฉันฟัง ซึ่งคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะจะจะเสี่ยงต่อการที่จะมีแผลคือมดกัดนิดนึงบางคนต้องตัดนิ้วทิ้งนะคะอันนี้เรื่องจริงนะ มดกัดปุ๊บเนี่ยนะคะมันเน่ามันก็เกิดแผลมันกลายนะคะก็ต้องตัดทิ้งเพื่อไม่ให้มันลามไปที่มือหรือที่แขน นะดังนั้นพอเป็นตรงนั้นปุ๊บดิฉันพอได้ยินเขาพูดเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โห คือถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยนะคะ นึกภาพไม่ออกอะ่ะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นจุดที่รวมเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆถ้าทำความสะอาดไม่ไม่ดีพอหรือไม่ทั่วถึงนะก็เสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้ออยู่แล้ว ก็เลยแนะนำให้กิน เอ็น ดี นะคะซึ่งดิฉันก็บอกว่า เอ็น ดี เนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นตัวที่ปรับนะคะสมดุลในร่างกายปรับการไหลเวียนของเลือดแล้วที่สำคัญเลยก็คือตัวของริดสีดวงเนี่ยนะคะมันจะเป็น คนโบราณเขาเรียกว่าเง่า นะคะซึ่งตรงนี้เวลาที่ ถ้าแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะบอกว่ามันเกิดจากการท้องผูก แล้วทำให้บริเวณนั้นเนี่ยนะคะเสียดสีเนื่องจากว่า เราเราถ่ายคือมันแข็งหรือมันอะไรเนี่ยมันก็จะไปไปไปเสียดสีกันจนทำให้เกิดแผลแล้วก็มันก็จะลุกลามเป็นแผลเยอะๆเพราะว่าตรงจุดตรงนั้นเนี่ยนะคะมันก็เต็มไปด้วยแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย อธิบายง่ายๆนะคะแต่กรณีนี้ก็คือ เอ็น ดี เนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นฤทธิ์ร้อน เพราะฉะนั้นเวลากินลงไปเนี่ยนะคะเขาจะไปทำให้เง่าตรงนี้มันแห้ง นะคะในระหว่างที่ดิฉันบอกเขาเนี่ยดิฉันก็ไม่ได้มั่นใจนักหรอกค่ะว่ามันจะว่าว่ามันจะดีขนาดนั้นคิดว่ามันบรรเทาเรื่องของแผลคือจะทำให้แผลแห้งแล้วก็จะทำให้ไม่เจ็บปวดแล้วก็เลือดจะได้ไม่ออกเพราะไม่อย่างนั้นก็อันตราย ปรากฏว่าเขาโทรมา ทำตามที่ฉันแนะนำ นะคะ บอกว่า เขาจะมีติ่งอยู่ แล้วก็พอเขากิน เอ็น ดี เนี่ยก็คือเขาดูแลเรื่องเบาหวานน้ำตาลเขาก็ลงไปหาหมอน้ำตาลลงด้วยก็ดีใจโทรมา แล้วบอกว่าคุณป้อมรู้ไหมว่าติ่งที่มันติดอยู่เนี่ย มันหลุดหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ นั่นคือเขาหายค่ะ เพราะว่าติ่งที่ว่านี่คือเง่าของริดสีดวง ซึ่งเวลาที่คุณเป็นแล้วเวลาคุณไปผ่าเนี่ยนะคะหมอก็จะผ่าออกเฉพาะติ่งที่มัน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 ยื่นออกมา แล้วก็เย็บ คุณมีโอกาสเป็นได้อีกตลอดเวลา ถ้าคุณร้อนในกินอาหารรสจัดขับถ่ายแบบว่าพูดพูดง่ายว่าท้องผูกนะคะคือ เอ่อเวลาไปถ่ายแล้วมันแข็งหรืออะไรเงี้ยนะคะมันเสียดสีก็จะถลอกเกิดแผล ดิฉันบอกเลยค่ะว่าอันเนี้ยเอาเคสเนี้ยมาเล่าให้ฟังนะคะขออนุญาต คุณพี่เขาแล้วนะคะแต่ว่าเขาไม่เอ่ยชื่อนะคะถึงจะบอกว่า เอ็น ดี เนี่ยนะคะตัวดิฉันเองก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิดนะคะ เด็กๆน้องๆเนี่ยฉีดวัคซีนครบ สามสี่ เข็มกันทุกคน ติดโควิด ทุกคนห่วงดิฉันมากเพราะว่าอายุเยอะแล้ว ปรากฏว่าดิฉันก็ห่วงตัวเองเหมือนกันก็กลัวเพราะทำงานอยู่ด้วยกัน ทุกคนก็ตรวจแล้วติดก็ กักตัว ส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะดิฉันก็มาตรวจแต่ว่าดิฉันไม่ติด เพื่อนๆคะ เวลาที่เรา ใช้คือสมุนไพรเนี่ยนะคะ เวลาที่เรากินลงไปเนี่ยคือเรากินเป็นประจำเนี่ยเขาไปสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วที่สำคัญเลยก็คือนะคะ มันเป็นมันมันสมุนไพรเนี่ยมันมีฤทธิ์ในในเชิงที่ ดิฉันไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่ดิฉันจะบอกเลยว่าดิฉันมั่นใจนะคะว่าอันเนี้ยช่วยช่วยดิฉันได้จริงๆนะคะแล้วก็ ในเรื่องของความดันนะคะเมื่อสองสามวันก่อนอากาศร้อนมาก จะมีอยู่วันหนึ่งที่ดิฉันไม่ได้ไลฟ์สดนะคะน่าจะเป็น น่าจะเป็นวันพุธหรือไงเนี่ย เนื่องจากช่วงนั้นอากาศร้อนนะคะแล้วก็เหนื่อย นะคะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเวียนหัว นะคะแล้วคิดเลยว่าความดันน่าจะขึ้น นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรถึงกับน็อกหรือช็อกเพราะว่าเรากิน เอ็น ดี อยู่ คือตัวของความดันเนี่ยนะตัวของ เอ็น ดี เนี่ยเขาเป็น ชนิดที่เรียกว่าปรับสมดุลคือ ถ้าความดันคุณต่ำเขาก็จะไปทำให้ให้ได้ระดับพอดีคือถ้าสูงก็จะมาอยู่ที่ระดับพอดีซึ่งในสมุนไพรบางตัวหรือยาบางชนิดเนี่ยนะคะ จะมีสรรพคุณในการลดความดันลดน้ำตาลคือลดอย่างเดียวเลยนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์ก็คือไม่ได้ไปตรวจหรืออะไรกินไปเรื่อยๆเนี่ยคือน็อกเลยค่ะ แล้วหมอจะบอกเลยว่าคุณกินสมุนไพรชนิดนี้ชนิดนี้ใช่ไหม แต่ว่าของ เอ็น ดี เราไม่ได้เป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวนะคะของเราเป็นลักษณะของการนำสมุนไพรทั้งไทยและจีนที่เป็นสุดยอดของสมุนไพรเนี่ยเราเอามาปรุงเป็นตำรับยา เพราะฉะนั้นมันก็จะแก้กันเองนะคะเช่นถ้าสมมติว่าคนที่กินโสมเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าคุณกินโสมเนี่ยนะดิฉันเชื่อเลยค่ะคุณน็อกแน่เพราะมันร้อนทำให้ร่างกายร้อนแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีฤทธิ์ในมีสรรพคุณที่ดีต่อร่างกาย หรือเห็ดหลินจือนะคะมีฤทธิ์เย็น อย่างเงี้ยถ้าคุณกินแต่เห็ดหลินจือบางทีก็ไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นการที่ เอ็น ดี เนี่ยนะคะได้ชื่อว่าเป็น สมุนไพรก็คือเราเป็นตำรับยาได้เลขทะเบียนยาเราไม่ได้เป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าที่พูดทุกวันนะคะ เป็นเพราะว่าตัวเองนั้นกินแล้วได้ผลจริงๆโดยเฉพาะความดันเนี่ยนะฉันบอกเลยว่าอันตรายมากๆว่าถ้าเป็นโดยที่ตัวคุณเองไม่รู้ตัวหรือคุณคุณปล่อยเนี่ย อากาศร้อนมากๆนะคะคุณก็วูบแล้ว ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าวูบไปแล้วจะล้มจะไปอะไรนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่จะดูแลสุขภาพตรงนี้ก็โทรมานะคะยาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีนะคะหนึ่งกล่อง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองร้อยแคปซูล เนี่ยนะคะกล่องหนึ่งเนี่ยนะคะก็ เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างในกล่องเนี่ย จะเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะสอง สองกระปุกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ดิฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าไหวกินเลยค่ะ เพราะมันคือยาอายุวัฒนะก็ว่าได้ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆคะก็พอหอมปากหอมคอเนาะ ดิฉันอยากจะบอกว่า ความจริงแล้วอยากพูดให้มันยิ่งกว่านี้แต่ มันมีข้อจำกัดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ เอาเอาแค่พอมันแล้วกัน <laughs> วันนี้ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆคะใครที่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะก็ขอให้ถูกทุกๆงวดใครที่ยังไม่ถูกนะคะเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่นะคะอย่าไปท้อใจ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ